วันนี้เราจะมารีวิว คันนี้กันนะฮะสีเหลืองนะนี่มาพบกับเจ้าของครับผมสวัสดีครับ
อ้าว
อุ้ยโอ้โหใครคะเนี่ย
ตามตอนมาครับ
ตามตอนมาอีกแล้วดอนตามมาอีกแล้วเหรอคะ
ผมนึก ผมนึกว่าจะจัดอีกคลิปนึง
ได้ข่าวว่าคุณดอนแนะนำมาว่าเจ้าของคันนี้เป็นผู้หญิงสาวสวย
พอดี น่าจะใช่ครับตอนโทรไปผู้หญิงรับ
ผู้หญิงรับ
ผมก็ว่าน่าจะใช่ผู้หญิงครับก็เลยบอกให้น้องเขาใส่เสื้อกล้ามมา
โอ้โห
แล้วเห็นว่าน้องเขาสักลายเต็มตัวเลย เดี๋ยวไปดูกัน
ของเซ็กซี่น่าดูเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูกัน
คุณดอนใครอ่ะไหน
อยู่เนี่ยข้างหลังครับน้องน้อง
สวัสดีครับ โอ้โหหมวกสีชมพูเลยนะฮะ
จะ
อ่ะ
บอกสีชมพูรถสีเหลือง
รถสีเหลืองนะฮะ
เดี๋ยวให้น้องเขาลอกคราบให้ดูแล้วกัน
ไหนฮะโอเคอ่ะน้องไปลอกคราบหน่อยแล้วเป็นยังไง
ลอกคราบ
โหวันนี้คุณดอนเป็นไงบ้างหลังจากคลิปที่ออกไป
160,000
กำลังก้าวสู่200,000เนาะ
ใช่ครับก็ขอบคุณเลยขอบคุณแล้วกันที่ว่าช่วยกันดูช่วยกันแชร์นะครับก็ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ ผม
ครับ
ครับผมเดี๋ยวมาดู ER กันดีกว่า
มาดู ER คันนี้นะฮะ ER นี่ครับเป็นรถตลาดแต่ว่า ด้วยความที่เจ้าของเขาน่าสนใจเราเลยมาลอง ติดตามดูว่าเจ้าของคันนี้เขาเป็นยังไงเขามีสไตล์การแต่งตัวการแต่งรถของเขายังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไหนคุณดอน
เรียบร้อยครับอยู่ข้างหลังสวยมากขาว
สาวๆที่ว่า อยู่ข้างหลังไหนฮะไหน ขาวโบ๊ะเลย
ลายเต็มตัวเสื้อกล้ามดูกัน
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ครับผมไอซ์ครับผม
ชื่อไอซ์เหรอครับเป็นเจ้าของคันนี้เหรอฮะ
ครับ ใช่ครับ วันนี้จะมารีวิว ER6N ครับผม
โอ้คุณดอน
ไม่ผมไปก่อนละ
เอา
ก็ตอนแรกว่าเป็นผู้หญิง
แล้วทีนี้ผมหลอกผมอะไรเนี่ยอะไร
คุยกันเองครับ
ไหนๆก็มากันแบบนี้แล้วก็ต้องไปละ
ครับผม
โดนเขาหลอกมานะครับผมเขาบอกว่าเป็นสาวใส่เสื้อกล้ามบอกว่าจะใส่เสื้อกล้ามมารีวิวให้ดูฮะ มาซะอย่างแมนเลย โอ้โหมาเรามาดูของแต่งกันถ้าอย่างนั้นไหนๆก็มาแล้วนะครับ ER คันนี้เป็น ER ที่ปีอะไรฮะ
24ครับผม
นี่ชื่ออะไรนะผมลืมถามชื่ออะไรครับผม
อ๋อ เอาใหม่นะ สวัสดีครับ ผมไอซ์ครับผม
ชื่ออะไรนะฮะ
ไอซ์ครับ
ไอซ์
ครับ
สวัสดีครับไอซ์ไอซ์เรามารีวิว ER6N ปีนี้ปีอะไรฮะตัวนี้ปีอะไรนะ
24ครับผม
ปี 2014 ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่งไปเยอะเหมือนกันเนาะเนี่ยแต่งไปพอสมควรนะครับที่ผมเห็น
ครับ
มีอะไรบ้างเอาลองเริ่มจากข้างหน้าก่อน อันนี้อะไรฮะล้อนี่ผมเห็นสีล้อนี่มันไม่ใช่สีเดิมใช่ไหม
ก็ ครับล้อทำสีมาครับผม
ทำสีมานี่ทำเองหรือว่ามาเท่าไหร่ฮะจำได้ไหมจำราคาได้ไหม
ทำสีมาประมาณ 4,000ครับผม
4,000 หน้าหลังเลยใช่ไหมครับ
ครับหน้าหลังครับ
คันนี้ออกศูนย์มันเท่าไหร่นะ
275,000ครับผม
275,000นะครับ ดูนะฮะ โอ้โห สาวของผมนะครับ <laughs> ออกมาซะอย่างล่ำเลยอ่ะต่อไปเป็นอะไรดี เริ่มจากไหน
เป็น
เอาข้างหน้าก่อน
ไฟเลี้ยวกันครับ
อ่ะไฟเลี้ยว
ครับ
นี่ของอะไรครับผม
โกโซ่ครับผม
โบไอนะ
โกโซ่ครับ
โกโซ่อะฮะ
ครับ
ตัวนี้แพงไหม
1,500ครับผม
ประมาณ 1,500นะครับเป็น LED เนาะ
ครับ LED ครับ
LED โอ้นี่แอบเห็นนะฮะตามตอนมานะครับ
ครับ FC ครับผม
FC เขาอีกแล้วฮะ แล้วอะไรต่อครับ
ชุด
อะไรดี
คาร์ดครับผม
ชุดคลาสอันนี้จะมาเป็นคู่เลยไหมหรือไง
มาเป็นคู่ครับผม
มาเป็นคู่ซ้ายขวานะครับผม
ครับ7,500ครับ
ตัวนี้ 7,500 พับได้เนาะไหนลองพับให้ดูหน่อย
พับได้ครับ
นี่นะฮะพับเพราะว่าเวลาล้มหรือเวลาล้มแปะอะไรนะครับมันจะไม่กดนิ้วเราจะไม่โดนตัวนี้
ครับ ใช่ครับผม
ครับมันก็จะพับหลบให้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เลยไหมอันนี้อะไร
กระจกปลายแฮนด์ครับ
กระจกไฟแฮนด์ตัวนี้เป็นของอะไรครับผม
ครับ เป็นของก๊อฟครับผม
เป็นของฮะ
ของก๊อฟครับ
ก๊อปเลยเหรอ
ครับก๊อฟเกรดเอครับผม
ก๊อปเกรด A
ครับ
นั่นไง
แต่เลนกระจกตัดแสง
แต่นี้เป็นตัวตัดแสงนะถ้าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่าจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ
ครับ
เป็นสีฟ้าๆถ้าของแท้ของแท้เท่าไหร่
ของแท้ น่าจะประมาณ7,500ครับของ CRG
CRG 7,500เราเคยใช้อยู่เหรอหรือว่าไงรู้ทำไมถึงรู้ราคา
ใช่ครับ เคย ของพี่ซื้อมาครับ
อ๋อพี่เขาซื้อมา
ครับ
แล้วเป็นไงอ่ะ แล้วทำไมไม่ใส่ของแท้
ก็ ผมเคยใส่ริซูม่ามาแล้วครับ
ไปใส่มาแล้วแล้วเป็นไงฮะ
ครับแล้วไปอัดฉีดมาล้างอัดฉีดแล้วเลนส์มันหลุด ก็เลยเปลี่ยน
เลนตัวกระจกนี่นะ
ใช่ครับผม
กระเด็นหลุดออกไปเลยเหรอ
ก็เลยหลุดเลยครับ
อ้าว แล้วนี่600ล่ะเป็นไหม
600ไม่หลุดครับผม
600ไม่หลุด
แข็งแรงครับ
นะ บางอย่างนะครับบางอย่าง แปลกมาก
ใช้ของก๊อฟดีกว่า
ของก๊อฟก็บางทียังก็ยังถือว่าใช้ได้เนาะแต่ไม่ได้บอกว่าอะไรเดียวกันแต่ว่ามันก็ใช้ได้เนาะ
ครับผม ครับ
โอเคต่อไปเป็นอะไรดี
เป็น
ถัดไปอันนี้ไหมอันนี้อะไรดี
อันนี้เป็นไฟบอกเกียร์ครับผม
ไฟบอกเกียร์ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
ซีโร่ครับของซีโร่
ของซีโร่เท่าไหร่ฮะ
1,500 ครับผม
1,500นะครับเป็นไฟบอกเกียร์
ครับ
ต่อไปเป็นอะไรดีของเรา
เป็นกันล้มครับผม
กันล้มนะครับเนี่ย
ครับ
อันนี้มันมีกี่ทรงอ่ะเคยจำได้ไหมเคยเห็นไหมเคยเห็นของเพื่อนๆไหม
มัน
มีทรงกลม
มีหลายทรงอยู่นะครับ
ตัวนี้เป็นทรงกลมนะครับผมก็เห็นเป็นทรงเหลี่ยมทรงกรวยทรงกรวยก็มี
ครับผม ครับ แข็งแรงจริงครับผม
แข็งแรงอ่ะตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ 7,500ครับผม
ว้าว
ทดสอบมาแล้วครับดูรอย <laughs> มีรอยมีรอย
อ๋อนี่ก็ 7,500 นะไม่ธรรมดานะฮะ
มีแตะหน่อย
ครับ แล้วอะไรต่ออันนี้สติ๊กเกอร์เนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นทั่วไปแล้วก็มี กันรอยนะครับ
ครับ
แล้วตัวนี้อะไรเนี่ยอันนี้กันลื่นเนาะ
กันลื่นครับกันลื่น
คือสมมติเราใส่ไปเวลาเทโค้งฮะมันจะมีถังหนีบอะไรมันก็จะช่วยได้
ใช่ครับ
ตัวนี้พอจำราคาได้ไหม
น่าจะไม่เกิน900แล้วมั้งครับ
เป็นยางกึ่งๆยางพลาสติกนะเป็นยางหน่อยนุ่ม
ครับ
นะครับ สีนี่คือทำมา
ทำมาครับผม
ทั้งคันเท่าไหร่คะเนี่ย
ทั้งคันนะ
จำได้ไหม
จำไม่ได้ครับผม
จำไม่ได้แล้วเนาะ
ครับ
ดูฮะ จะเป็นเส้นนะครับสวยมากวิ่งมานี่เลยฮะ
ลายบับเบิ้ลบี
อ๋อเขาเรียกว่า Bumblebee คือสี
ครับผม
Bumblebee เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อไม่ทราบว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า
เป็นสีเขาเรียกว่าสีเหลืองแลมโบครับผม
อ๋อเหลืองแลมโบ
ครับ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าเหลืองแลมโบเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อ นะฮะต่อไป
เป็นท่อครับผม
เป็นท่อเป็นของ Akrapovic นะครับ
อาคาโปวิกครับ ครับ
เอ๊ะมีเพื่อนๆบอกอย่าได้ยินเสียง จะสามารถไหมเนาะในนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าจะหาเสียงลองฟังเสียงกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูท่อก่อนท่อตัวนี้ เป็นท่อ ฟูไหม
ฟูครับผม
ฟูเลยนะครับเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่นะครับท่อจะออกมานี่ฟูมาตั้งแต่ตรงนี้เลยจนถึงปลาย นะครับเป็นสแตนเลสเนาะ
เป็นสเตนเลสครับผม
ทั้งชุดเท่าไหร่ฮะ
30,000กว่าผม
ประมาณ 34,000นะครับ
34,000 ครับ
คันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
ขายต่อครับผม
ขายต่ออ้าวจะขายอย่างเดียวเลย อย่าพึ่งสิรีวิวก่อนสิ <laughs> เดี๋ยวนี่อันนี้สีทำมาด้วย
โช้คทำสีเหมือนกันครับผม
โช้คนี่ก็ทำสีมาสีเดียวกันกับอันนี้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อใช่ใช่พวกผม ครับ หมดหรือยังเอ่ยมีอะไรอีกไหม
มีท้ายสั้นครับ
ท้ายสั้นครับท้ายสั้นของอะไรเอ่ยผมขอดูหน่อย
มอเตอร์ลันครับ
ของอะไรฮะ โมโต้รันนะครับพร้อมไฟ
พร้อมไฟ LED ครับ
ส่องทะเบียนนะครับแล้วก็
ครับผม ไฟท้ายแต่งครับ
ไฟท้ายนะฮะไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวในตัวเนาะ
เป็นเนื้อจอครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่จำได้ไหม
ตัวนี้นี่ก็ประมาณ 4,000 กว่าแล้ว
ประมาณ 4,000 กว่า
ครับผม
ครับ โดยรวมๆอันนี้ใส่ยางอะไรอ่ะ
มิชลินครับ
มิชลินแต่ทำไมมันดูเล็กจังครับ
อ๋อจริงๆมันเป็นใส่190มาครับผมแต่มันเลยกลม
อืมโอ้ยใส่190เลยเหรอ
ครับ
โอ้ ใส่ซีรีส์190มาเลยนะครับ
ครับคงได้อยู่ครับ
อืม ไหนๆก็รีวิวรถแล้วเดี๋ยวเรามาถามกันเรื่องรอยสักกันนิดนึง
ครับ
รู้สึกยังไงว่าทำไมนึกถึงยังไงว่ายังไง ถึงสักแล้วก็สักมานานแค่ไหนแล้ว
สักมา10 กว่าปีได้แล้วครับผม
10 กว่าปีตั้งแต่อายุ
ครับตั้งแต่อายุ17ครับ
17
ครับ
อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับพอดีเห็นรถละไหนๆก็เราก็เห็นรถละแล้วก็รถมันก็บอกสไตล์ของเขาอะนะครับว่าเขาเป็นคนสไตล์ไหนอะไรยังไงก็จะแต่งตามนั้น
ครับผม
อ่ะสักมา10 กว่าปีแล้วเนาะ
ครับผม
เราจะเติมเรื่อยๆไหมครับหรือว่าไง
ก็เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆ
ครับ
อ๋อ
ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงตอนสักก็เจ็บครับ
เจ็บ
<laughs> เจ็บครับ
เจ็บมากไหมอ่ะ
ก็พอได้อยู่ครับผม
พอได้แล้วเราชอบเหรอหรือว่าไงอ่ะ
ชอบครับ ชอบเพราะมันเป็นศิลปะ
ถ้าเกิดเด็กๆอยากจะไปสักทำไงอ่ะบอก
ก็แนะนำให้
ควรไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
อายุถึง18ก่อนดีกว่าครับผมให้จบม.6
คือ
ก่อนก็ยังดี
อ๋อถ้าเกิดอยากจะสัก
ครับ ถ้าคิดจะสัก
เหมือน พี่ไอซ์ก็
ครับ
ให้ถึง18ก่อน
ก็นึกถึงเรื่องงานทำด้วยนะครับเรื่องทำงานเรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อไอซ์ทำอะไรอยู่ตอนนี้
มันจะลำบาก ก็ทำหลายอย่างครับผม
ทำอะไรบ้างประมาณอะไรบ้าง
มี ก็ปล่อยเงินกู้ด้วยทำอะไรด้วย
อ๋อครับโอ้โหโหดเลยอย่างงี้ นี่ไปทวงโหดปะเนี่ย
ไม่โหดครับพี่
<laughs> เรามาลองฟังเสียงท่อกันดูเนาะ
ครับผม
ว่าเป็นยังไงอ่ะลองฟังเสียงท่อหน่อย นอกเรื่องกันไปนานแล้ว ลองดูนะฮะ เอารอบนี้ก่อนนะลองฟังแบบอันนี้คือรอบเดินเบา นะ มา ว้าว ครับโอเคครับผม
อันนี้จะขายท่อได้ใช่ไหมครับ
อันนี้โดยสังเขปนะแล้วรถคันนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหม
ก็เคยมีอยู่ครับ
มีเหรอฮะอะไรฮะ
มีครับผมสตาร์ทไม่ติดครับ
สตาร์ทไม่ติดเอ้าเกิดจากอะไรครับ
ครับ ไม่ได้เปิดกุญแจครับผม ลืมเปิดกุญแจ เอ้า
ลืมเปิดกุญแจ
ลืมเปิดกุญแจครับผม
ป้าดน่าถอดทิ้งนะฮะแล้วอะไรต่อมีไหมมีไหมถามจริง
ครับ
อะไร
เร่งไม่ค่อยออกครับ
เร่งไม่ค่อยออกอะไรฮะเป็นเพราะ
ลืมใส่เกียร์ครับผม
ลืมใส่เกียร์นะฮะ ไม่เกรงใจคุณดอนนี่ผมกลับบ้านตั้งแต่บอกว่าเป็นผู้หญิงแล้วนะครับบอกเป็นสาวใส่เสื้อกล้ามมาโชว์ผมกะแบบว่าเรียกเรตติ้งกันเต็มที่
<laughs>
นู่นครับคุณดอนทำอะไรอยู่คุณดอน ทำอะไรอยู่ฮะน่ะ เห็นไหมฮะเห็นคุณดอนไหม
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว บอกหลอกเรามานะครับว่าจะมีสาวๆมารีวิวขี่ ER ขี่ Bigbike สาวๆขี่ Bigbike ดูสิครับสภาพ ผมอยากจะกลับบ้านเหลือเกิน <laughs> โอเคเป็นการแซวกันเล่นนะครับคุณไอซ์
ครับผม
ขอบคุณมากสำหรับรีวิวในวันนี้เป็นรีวิวโดยสังเขปแล้วก็เป็นการสไตล์การแต่งรถของเขานะครับเป็น ER ถึงแม้ว่า ER ถึงว่าเขาจะว่ากันเป็นรถตลาดแต่ว่าผมก็ว่าสไตล์ของแต่ละคนก็แต่งไม่เหมือนกัน10คันก็แต่งไม่เหมือนกันเนาะนี่คือสไตล์ของเขานะครับคุณไอซ์สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ